ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา stream เกมนะฮะ เป็นผมตั้งเป็น อี พี สาม นะครับสำหรับอ่า Soccer Manager สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า เป็นการเริ่มคุมทีมใหม่ใน อี พี ที่สาม นะครับ ผมทำ อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง มาแล้วนะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สาม เนาะ จะเป็นการ stream แล้วกันนะฮะ จะไม่ จะไม่ได้จะทำเป็นคลิปแล้วโพสต์เอานะครับ เพราะว่าถ้าเกิด อ่า stream หลุดตอนไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีบันทึกเป็นนาที ห้าหก นาทีเนี่ย หรือว่า สิบ นาที ถ้ามันหลุดเนี่ย อย่างน้อยมันก็ยังจะอยู่ใน อ่า stream สดนะครับ ยังอยู่ใน YouTube ผมอยู่ แต่ถ้าเกิดผมบันทึกหน้าจอไปนานๆเข้า แล้วบังเอิญมันหลุดเนี่ย มันก็จะหายไปเลยนะครับ จะไม่มี อ่า คลิปที่ผมพูดไปนะครับ โอเค เราเข้ามาในเกมเลยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคอมเมนต์อะไรในคลิปหรือว่าดูคลิปอยู่ ก็สอบถามมาได้นะครับ มาช่วยกันแชร์ข้อมูลกันได้นะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่เล่นเกมนี้อยู่นะครับ ก็ถ้าเล่นเกมนี้เนี่ย ผมสังเกตว่าถ้าเกิดเราเล่นทีมใหญ่เนี่ย กับทีมเล็กมันจะต่างกันตรงที่นะครับ ไอคอน ไอคอนเมนูข้างบนเนี่ยมันจะมีน้อยกว่าทีมใหญ่ที่ผมเล่นอย่างเอเวอร์ตันนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมันเกิดจากอะไร อาจจะเกิดจาก อ่า ทีมเราเป็นสโมสรขนาดเล็กครับ ข่าวสารหรือว่าอะไรมันยังน้อยอยู่อะไรประมาณนี้นะฮะ อาจจะต้อง อ่า มีโอกาส อ่า ทีมมีมูลค่ามากขึ้น แล้วก็ขึ้นมาอยู่ในลีกใหญ่ๆนะฮะ อย่างนี้ฮะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะครับ สปอนเซอร์ อ่า เดี๋ยวเริ่มมาดูสปอนเซอร์ก่อนนะฮะ อ่า สำหรับผู้เล่นที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับ ก่อนจะเริ่มฤดูกาลเนี่ย ผมแนะนำจะให้มาที่ club zone นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมใหญ่ครับ ให้เข้ามาที่ club zone นะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เขาก็จะบายนะฮะ เราไม่ต้องสนใจ เนี่ยครับ club zone club zone อยู่ตรงไหนครับ นี่ครับ club zone นี่ครับ แล้วก็จะมีอัปเกรดอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือ อ่า ข้อมูลต่างๆภายในเกมนะครับ อันนี้ครับ ก็อย่างที่ผมบอก ถ้าเราเล่นทีมใหม่หรือว่าเริ่มใหม่อย่างเงี้ยครับ ก็ให้เรามาเริ่ม อันดับแรกคือเอาเงินเข้าสโมสรโดยการเลือกสปอนเซอร์คาดหน้าอกนะครับ ก็จะมีหลายราคานะครับ ให้เราดูว่า อ่า สปอนเซอร์เจ้านี้ให้ต่อหนึ่งซีซั่นเท่าไหร่ ตกต่อเดือนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ระยะเวลาของสัญญาก็จะมีบอกครับว่าหนึ่งซีซั่น สองซีซั่นอย่างนี้นะครับ แล้วแต่เนาะ เพื่อนๆก็มาลองดู อันนี้ก็ผมจะเลือกเป็น อืม ที่ได้มูลค่าสูงสุดก็แล้วกันนะครับ ที่เขาจะให้มาก็จะเป็นอ่าตัวนี้ครับโกนะฮะ สองซีซั่นนะครับ แต่ก็จะมีอันนี้ฮะ Instrument ไม่แน่ใจว่าช่วงต่อเดือนหรือเปล่าฮะช่วงปีซีซั่น อาจจะมีเงินให้พิเศษ ผมเอาเป็นยอดรวมแล้วกันดีกว่าครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ ไม่เอาโกเอา Special Effect แล้วกันฮะ อันนี้ โอเค confirm ครับ นี่ฮะ เงินก็เข้ามาหาเรา เรียบร้อยฮะ จากนั้นก็ผมจะไปดูตรงนี้ครับ ค่าใช้จ่ายนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่าย ที่เรามีอยู่ณตอนนี้นะครับ ยังยังไม่สิ้นสุดนะฮะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้ นี่ก็จะบอกพวกอ่ารางวัลที่ได้ในการคว้าแชมป์อะไรพวกนี้นะครับ ขออภัยครับ หลักๆ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ล้านนะครับ โอเค นี่บอกว่าเราเลือกสปอนเซอร์เรียบร้อยแล้ว โอเค อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ตัวเกมอัปเดตหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไอคอนเมื่อกี้ผมเข้าสปอนเซอร์แล้วมันก็จะหายไปเหลือแค่นี้เนาะ โอเค เราจะลองเข้าอีกทีนะครับ นี่ Scout Report ฮะ นี่ก็จะส่งมาให้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนตรง Manager ที่ผมเคยบอกว่า อันนี้ผมเลเวลสิบสาม เพราะว่ามันเป็นอ่า อ่าความสามารถเลเวลที่ติดมากับตัวเรานะครับ ที่เราอัปเกรดนะฮะ ต่อให้เรา อันนี้ผมไม่ได้ลบเกมเนาะ แต่ผมล้างข้อมูลไปเล่นใหม่ ตัว Manager ที่เป็นอัพเลเวลเนี่ย ก็จะเป็นของเราอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยี่สิบสาม เลเวลนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ มันก็จะให้ส่วนในการบวกมาครับ เป็นอันนี้ นี่ครับ ตรงซ้อมเนี่ยครับ อันนี้ผมเคยทำคลิปแยกไว้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูได้นะครับ ว่าแปลว่าอะไรนะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เพิ่มการ training ให้กับ player นะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็น increase นะ เพิ่ม training effect ให้กับเยาวชนนะฮะ อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือลดเวลาการบาดเจ็บนะฮะ reduce in injury นะฮะ การบาดเจ็บอ่านผิดขออภัยแล้วก็นี่ครับ increase เพิ่มสล็อต สามช่องครับ อะไรอย่างนี้เนาะ increase addition training slot นะฮะ บวกสามก็จะเป็นในส่วนของอการ training นะฮะ ตรงนี้